เซอร์ไพรส์แฟนๆ ช่อง7มาทั้งวันกับข่าวคราวที่อดีตนางเอกลูกหม้อ ขวัญ อุษามณี ตัดสินใจ คัมแบ็คบ้านหลังเก่าที่ตัดสายสะดือแจ้งเกิด หลังผันตัวเป็นนักแสดงอิสระอยู่พักใหญ่ โดยขวัญโพสต์ข้อความแรกหลังจรดปากกาเซ็นสัญญาบ้านหลังเดิมว่า ขวัญเองค่ะ ขอบคุณทุกอ้อมกอดของพี่ทุกๆคนที่รักขวัญเหมือนเดิม และเข้าใจขวัญตัวตนขวัญในทุกเรื่อง ขอบคุณที่ให้โอกาสและรับฟังความเห็นจากน้องคนนี้เสมอนะคะ แฟนๆ @cs7sddramasociety บอกแล้วว่าเราจะพบกันค่ะ รักในรักพี่ในช่องสุดท้าย ขวัญรักทุกคนค่ะ